ปาดเจ้
นี่ครับ สวัสดีครับ มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย มันขาด ฝนกระตกบัดเทื่อนี้ อยากไปเฮ็ดงานเด้อครับ แต่ว่ามันไปบ่ได้ ขาหักครับ <laughs> นี่ของผู้อื่นเป็นนำบ่เนาะคือกันบ่เนาะ มาให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันครับ มันขาด มันขาด นี่ครับเมิดเห็นบ่ นี่
เมื่อแล้วบ่
มันขาดออกจากกัน
ก็บ่น่าสิขาดเนาะ
นี่ครับมันขาดออกจากนี่ครับ ขาดปุ๊ดเลยนี่ เบียดนี่
คือเสียงเนียมอยู่ดอกเนาะตัวนี้เนาะแม่นบ่เอ้าคือ
มันก็ทิ้งได้เนาะ มันครึ่งข้างเดียว มันสวมขึ้นมานี่มันก็ครึ่งกันก็อยู่
มันก็บ่เป็นหยังแล้ววะเนาะ
พี่น้องเอ้ย รถมันแห้งเลย เฮ็ดเหรียญได้ครับนี่เป็นหมื่นหมดได้ <laughs> เสียเงินแล้วครับพี่น้อง <laughs> ขอตกแต่แซ่พี่น้องเอ้ย มันเป็นมานี่แหละครับรถ สาเหตุจักเป็นน้ำหยังพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นน้ำเครื่องยกมันนี่บ่หรือแนวใดบุ ก็คือสิบ่แม่นหรอกครับ มันตั้งเป็นละเพราะว่าผู้ใดก็ใส่คือกันเบิดอยู่ครับ แต่วันพ่อก็หญ้านี่ใส่เครื่องยกมันหลายแล้วครับเสมอ แต่ว่าซีนก็หัวดูดูพี่น้องเอ้ยแต่ค่าใส่อันนี้มัน
ตัวนี้ก็คืออ้าแห้งเลยพี่
เดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งนึงก่อน
หรือส่งนี่บ่
เฮ้ยคือเป็นจังซั่นแม่นลูกปืนมันรวมบ่ เอ้ามันคืออาบงังซั่น
เฮาอันกดนี่มันลอยมันละอาบางอย่างอยู่นั่นน่ะ
บัดเราวางลงมันก็เจ็บมันเนาะ
มันก็แจ๊บ
ระยะให้โตนบ่จัก
บ่
<laughs> เดาได้นี่ แต่ว่าของเฮาก็จักบ่ได้ขึ้นเบิ่ง อันนี้ของเฮาก็รวมกันข้างหนึ่งนี่
โอ้
แหลกนี่รวมแล้วยาแม่นดอกใส่ไปซะก่อนบ่
นี่ก็ที่แรกว่าโอ้ยบัดแล้วจักสิเปลี่ยนสิ้นว่ะ มันบ่แม่นสิ้นนะตี้บัดกดใบมีดแล้วตกรวยหลุดคันบ่ค่าอันลุงหมากตัวนี้ <laughs> ตกโคก
<laughs> ที่แรกบ่ได้ฮู้จักเด้ครับว่าอันนี้มันขาดออกจากกันนี่
กำลังสิไปทำงานเซยหมดแล้ว
ก็ สิไปเฮ็ดงานต่อเฉยแหละครับ <laughs>
กดใบมีด
แต่ว่ารถน่ะมาจอดไว้ครับก็ว่าซีลหัวว่าสิเปลี่ยนซีลแหละครับ ที่แรกก็ได้พี่น้องเอ้ย ค้ำใบมีดขึ้นตลุยล้อออกพี่น้อง <laughs> ตกลุยออกเลย เช็คเบิ่งเด้อครับเด้อผู้ใดมีรถแบบเดียวกันนี่ก็ได้ให้ตรวจสอบเบิ่งแหน่ ก็มันตกออกที่แรกก็เข้าใจว่าเป็นน็อตล็อกตัวทางในนะครับ มันขาด แต่ว่า <laughs> บาดเอาออกมาแล้วมันบ่แม่นพี่น้อง นี่ครับ เสื้อไอ้ ข้อม้านี่ครับ มันขาดออกเลยนี่ ตรงนี้มันสิต่อลงมาอีกนะครับ มันเป็นตรงนี้เป็นบาลูกปืนนะพี่น้อง ขาดออกจากกันพี่น้องเอ้ยโทรไปถามศูนย์เพิ่นเพิ่นก็ว่า 6-7 พันพุ่นละบวกหันบวกนี้แน่ก็ 12,000 13,000พุ่นละครับเพิ่นว่า กันนี่แหละพี่น้องเฮาใส่รถ มันก็เป็นจังซี่แหละอย่าคิดแต่ว่าพวกมีรถมันได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> มันบ่ได้ได้หยังดอกครับได้มามันเป็นหยังมาเฮาก็จังซี่ล่ะ ค่าน้ำมูกน้ำมันแน่ก็อย่าจมหลายว่าเอาแพงโอ้ยมันบ่แพงดอกซ้ำใครกว่าบุกจกขุดเอาอยู่ครับ <laughs> เมื่อยเด้พี่น้องแต่ผู้ใดว่าแพงก็เอาบุกจกนั่นล่ะถากเอารถ ขาของครับบัดนี้จอดพอดีมื้อนี้ครับฝนตกนะครับฝนตกแห้งพร้อมปลูกได้เบิดทุกอย่างแล้วครับบัด ก็ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะบัดมื้อของมาเดี๋ยวเพิ่นประกอบจังสิมา เว้าสู่พี่น้องฟังอีกเทื่อหนึ่ง นะครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ
ต้น